สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 5 ของ Oklahoma City Thunder เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks ซึ่งก่อนเกมเนี่ยมีการผมมาเคยวิเคราะห์ไว้ในเกมที่ 2 เกมที่ 3 เนี่ยว่า OKC เนี่ยมันอาจจะไปต่อกับ line-up ชุดนี้ไม่ได้แล้ว อาจจะต้องปรับจอร์จกิดดี้ออก เพราะว่าโดนท้าให้ยิง 3 แต้มบ่อย และเขาก็ยิง 3 แต้มไม่ค่อยสำเร็จ ซึ่งเกมนี้ฝั่ง OKC ทำตามที่เคยวิเคราะห์ไว้ เขาถอดกิดดี้ไปเป็นตัวสำรองครั้งแรกในรอบ 229 เกม แล้วก็เปลี่ยนไอเซโจมาเป็นผู้เล่นตัวจริง ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ยก็เป็นเกมที่แลกกันอย่างสูสีแลกกันหมัดต่อหมัด ฝั่ง Dallas Mavericks วันนี้ Luka Doncic top form ตั้งแต่ quarter แรก และก็เดริกโจนเป็นกำลังสนับสนุน ส่วนฝั่ง OKC ช่วยๆกันทำแต้ม แต่คนที่โดดเด่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเหล่าผู้เล่นตัวจริง quarter แรกเนี่ยเหมือนแลกหมัดกันไปมาเล่นกันอย่างเปิดเกมเล่นกันอย่างสนุก Dallas Mavericks นำไปก่อน 24-22 ใน quarter ที่ 2 เนี่ยต้องบอกว่า Luka Doncic วันนี้ยอดเยี่ยมมากๆ step back 3 คะแนน ตัวต่อตัวเอาชนะลูเกนดอสได้ตลอด เก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำ และก็มีโจนคอยสนับสนุน ต้องบอกว่าวันนี้ลูก้าเล่นดีมากๆในครึ่งแรกผมชอบลูก้าร่างนี้มากๆ ส่วนฝั่ง Oklahoma City Thunder เนี่ย ปัญหาของพวกเขาคือเขามีผู้เล่น big man แค่ Chet Holmgren คนเดียว วันนี้วงในเนี่ยโดนลุมกินโต๊ะ สู้เกมวงในไม่ได้ จบครึ่งแรกดัลลัสนำไปก่อน 54-44 และก็ quarter ที่ 3 ฝั่ง OKC เนี่ยบอดหมดทุกคนเลย มีแค่ SGA เป็นคนแบกอยู่คนเดียว เหล่าผู้เล่นตัวจริงของ Oklahoma City Thunder ไม่มีใครได้แต้มเลย ต้องลุ้นจาก shaigilgeous Alexander น้องเชเท่านั้น ส่วนฝั่งดัลลัสแชร์กันเล่น ไคลี่ก็มาไอ้วอชิงตันเงียบไปครึ่งแรกก็ยิง 3 แต้มมา Luka Doncic ทำได้ตามมาตรฐาน เหล่าตัวจริงของดัลลัสเนี่ยช่วยกันทำแต้มได้ไป 20 คะแนนของตัวจริงนะ ฝั่งตัวจริงของ OKC เนี่ยไม่มีใครได้แต้มเลย ยกเว้นเชคนเดียว จุดมันก็เลยเป็นเกมที่แบบมันดูเหนื่อยสำหรับ shaigilgeous Alexander จบ quarter 3 ดัลลัสนำ 79-67 และก็เข้าสู่ quarter ที่ 4 เปิดเกมมาลูก้าโชว์ฟอร์มเทพ เขาพา Dallas Mavericks run ไกลช่องว่าง 18 คะแนน ห่างที่สุดของเกมนี้ และก็แม้ว่า OKC เนี่ยจะมี run มาเป็นชุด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 แต่ว่า 18 แต้มช่องว่างมันค่อนข้างใหญ่ ไล่มาเนี่ยก็เหลือ 10 แต้ม 8 แต้ม 10 แต้ม 8 แต้ม สุดท้ายลูก้าโชว์เทพ ปิดเกมนี้ไปได้ Dallas Mavericks ชนะด้วยสกอร์ 104-92 52 สถิติเด่นๆหลังเกมเนี่ยเรียกว่าสูสีมากๆ แต่จุดที่มันเด่นเนี่ยเตะตามมาเลยคือ 3 แต้ม ดัลลัสยิง 3 แต้ม 40% OKC ยิง 3 แต้ม 25% และก็ Second Chance ดาบ 2 ดัลลัส 12 คะแนน OKC ได้แค่ 5 คะแนน และก็ rebound ดัลลัสได้ 46 ครั้ง OKC 33 ครั้ง ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยเกมเนี้ยดัลลัสเล่นได้แน่นกว่า เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Luka Doncic วันนี้ Luka Doncic เป็น Luka Doncic ที่ผมชอบ ผมชอบ Luka Doncic เวอร์ชั่นนี้ เวอร์ชั่นไหน คนก็จะถามให้เวอร์ชันไหนวะพี่ก้อง Luka Doncic เนี่ยวันนี้มี 31 คะแนน 11 assist 10 rebound field goal 54% 3 แต้มที่บอร์ดมาตลอดในเพย์ออฟปีนี้ วันนี้กดไป 5 ลูก field goal 45%ผมชอบ Luka Doncic วันนี้เพราะว่า 1 ไม่ค่อยใช้อารมณ์ในการเล่น ไม่ค่อยบ่นกรรมการ ไม่จุกจิกจุกจักกับผู้ตัดสิน เล่นไปตามเกม โฟกัสในเกมบาสเกตบอล แล้วก็เหมือนเขาเลี่ยงการปะทะใช้สมองเล่น หลบลูเกนดอสใช้สกรีนเล่นไปตามจังหวะ ไม่ค่อยเปลืองตัว แล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้ามเข้าไปเล่นวงใน ใช้ step ขา floater หรือ step back 3คะแนนที่แบบ มันเป็นลูกขายของแก ซึ่งวันนี้แกทำได้ ผมรู้สึกว่า วันนี้ Luka Doncic เป็นร่างที่ผมชอบแบบปีแรก ๆ เลย คือ 1ทำคะแนนดีทำคะแนนเฉียบคม assist การสร้างเกมความนิ่งมีครบอยู่แล้ว การ rebound บอลขยัน rebound บอลเป็น triple double แล้วก็การเล่นเกมรับ วันนี้ก็เล่นเกมรับดีด้วย เรียกว่าทุกมิติของ Luka Doncic เนี่ยมันดีทั้งหมดเลย และไม่บ่นผู้ตัดสินไม่โวยวายเพื่อนไม่แบบ ไม่งองแงโฟกัสในเกมอ่ะนี่คือลูก้าที่ผมรักนะ แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้ ฝั่ง Dallas Mavericks rebound ดีกว่า 46 ครั้ง ฝั่ง OKC เนี่ยได้ 33 ครั้ง Chet Holmgren โดนลุมกินโต๊ะที่ใต้แป้นเลยก็ว่าได้ เกมนี้ฝั่ง Dallas Mavericks เนี่ยโห PJ Washington rebound เกมรุก 2 ครั้ง Kyrie rebound เกมรุก 2 ครั้ง แกฟฟอร์ด 1 ครั้ง เดริกไลลี่ 3 ครั้ง จอร์จกรีน 1 ครั้ง ซึ่ง เมื่อดูสถิติการชูตเชิงลึกเนี่ย ฝั่ง Dallas Mavericks เนี่ยยิงใต้แป้น 16 ครั้ง ได้ไป 14 ครั้ง field goal 87%ใต้แป้นโคตรชัวร์ฝั่ง OKC ยิง 21 ลง 16 field goal 46% ซึ่งมันมี detail มากกว่านั้นไปอีก นอกจากการ rebound เกมรุกได้ second chance ได้ดีกว่า ผมบอกเลยว่าวันนี้คนที่โดดเด่นแต่สถิติไม่เด่นเนี่ยนั่นคือดานิเอลแกฟฟอร์ดวันนี้ดานิเอลแกฟฟอร์ดเนี่ยทำงานปิดทองหลังพระเยอะมากในเกมใต้แป้น หลายต่อหลายจังหวะเขาคอยปะทะ Chet Holmgren บางที kyrieirving มีเลนจะข้ามเข้าหาห่วง Chet Holmgren จะไปดักทิป แกฟฟอร์ดแอบมาชนเหมือนโพสขอบอลแอบมาชนแอบมาขวาง ให้ Chet Holmgren โดดบล็อกไม่สะดวก ลองไปสังเกตวิธีการเล่นของดานิเอลแกฟฟอร์ดเวลาเล่นกับ Chet Holmgren หลายครั้งเขาเข้าไปชน เข้าไปโพสเขาเข้าไปบังทาง บังนิดเดียวเองเข้าไปเบียดนิดเดียวเอง Chet Holmgren มันผอมบางมันก็กระเด็นแล้วก็ฝั่ง kyrieirving ก็เข้าไปวางโล่งๆ ไม่มีใครมาบล็อก หลายครั้งแกฟฟอร์ดทำแบบนี้แต่คนไม่ค่อยสังเกต ซึ่ง ผมรู้สึกเลยว่าวันนี้ คือใน feeling ที่ดูอ่ะคือ Dallas Mavericks ได้แต้มใต้แป้นยากมาก กว่าจะได้แต่ละแต้มนี้คือ ยากสุดๆ ต้องไปลุ้นการยิงเป็นหลัก ยังดีที่ยิงระยะ 2 คะแนนมา ยังอยู่ในเกมได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าขาดตั้งแต่ quarter ที่ 3 นะ ในประเด็นต่อมาเนี่ยผมมองว่าวันนี้ คือ Dallas Mavericks เหมือนที่ผมเคยพูดไปในไลฟ์สดทุกคืนนะผมมองว่า PJ Washington เนี่ยเหมือนคนซื้อหวยถูก ซึ่ง 2 นัดที่เขาฟอร์มดีเนี่ยก็เหมือนถูกหวย แต่วันนี้เขามีแค่ 10 คะแนน 3 แต้มยิงลงไป 2 ลูก จากการยิง 7 ครั้ง field goal 28%เห็นไหมวันนี้ถูกหวยกินแน่นอน เหมือนหวยที่ออกวันนี้ ซึ่ง kyrieirving ซีรีส์นี้ก็ไม่ค่อยเล่น ไปเล่นเกมรับเป็นหลักไปจ่ายบอลเป็นหลัก แต่ยังดีมีลูก้า 30 คะแนน แต่วันนี้ดัลลัสโชคดี มีเดริกโจนก้าวขึ้นมา มี 19 คะแนน มี 1 rebound มี 1 assist ก็ถือว่า 5 ตัวจริงของดัลลัสเนี่ย พร้อมจะก้าวขึ้นมาช่วยกันทำแต้มหลัก 20 คะแนนตลอด เป็นเซอร์ไพรส์ที่ทีมตรงข้ามยังจับไม่ได้ ดัลลัสเองก็จับทีมตัวเองไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ในประเด็นต่อมาในประเด็นที่ 4 เนี่ย ผม love SGA มาก shaigilgeous Alexander เขามี 30 คะแนน 8 assist 6 rebound น้องเชของเราเนี่ยเป็น ผมว่าเป็น star top five ของลีกอย่างเหมาะสมที่สุดแล้ว ในเพย์ออฟซีรีส์นี้ไม่หล่นเลยสักเกมมาตรฐานสูงมาก 30 แต้ม 5 assist ต้องมี แล้วก็วันเนี้ย ในช่วง quarter 3เนี่ยเด่นมากๆ วันที่เพื่อนหล่นหล่นแบบหล่นเละเทะเลยนะ ไม่มีใครช่วยเลยนะ แกก็แบกคนเดียวได้ รู้สึกเลยว่าถ้า OKC เติมทีมสวยๆ อนาคตลุ้นแชมป์ได้จริงๆนะครับ ในมุมมองผมนะ แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ย ประเด็นการเปลี่ยน line-up เขามีการเปลี่ยนเอาจอร์จกิดดี้ออก เอาไอเซโจลงมา ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังปะแล่งปะแล่งอ่ะเพราะว่าเหมือนจอร์จกิดดี้เนี่ยมันมีเรื่องเคมีไงคุณแม้ว่าตามแท็กติกเนี่ยจอร์จกิดดี้อ่ะไม่เหมาะจะอยู่แล้วเพราะโดนท้ายิง3แต้มแต่พอไอเซโจมา5คนเนี่ยมันก็ต้องปรับชุดกันใหม่ความมองตารู้ใจมันสูญเสียไปมันไม่ได้เป็นสถิตินะเรื่องพวกนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคุณดูสถิติท้ายเกมเนี่ยไอเซโจก็ทำผลงานไม่ได้ดีกว่าจอร์จกิดดี้เขามี6คะแนน field goal 22% ยิง3แต้ม8ลูกลง2พอเปลี่ยนบทบาทจังหวะเกมเปลี่ยนก็ทำไม่ได้เช่นกันส่วนจอร์จกิดดี้วันนี้กลับมี11คะแนนติดลบ3ซึ่ง ตรงนี้มันต้อง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโค้ชเนี่ยจะลองคาสันวอลเลสไหมหรือจะกลับไปใช้จอร์จกิดดี้เพราะเกมหน้าเนี่ยมันหลังพิงฝาและอันนี้ก็เป็นเกมที่น่าเป็นห่วงอีกประเด็นหนึ่งวันนี้ OKC 3 แต้มแย่มากยิงอยู่ 25% ต่ำกว่ามาตรฐานก็เป็นจุดที่ทำให้ทีมแพ้และก็อีกหนึ่งประเด็นหนึ่งผมชอบมากๆนั่นคือเดริกไรรี่ rookie ของทาง Dallas Mavericks ฤดูกาลปกติยิงลูกโทษอยู่ 60% วันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะโดนแฮกไลลี่ท้ายเกมเขาไปซ้อมลูกโทษมาโดยเฉพาะยิง6ลง5เขาโอ้โห field goal ยิง6ลง5นี้ field goal 83% สำหรับลูกโทษผมมองว่าไลลี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแสบคนหนึ่งนะที่แก้เกมได้ดีทำสถานการณ์ได้ดีวันนี้ฝั่งดัลลัสยอดเยี่ยมมากๆลูก้า3เป็น triple double นะ31คะแนน kyrieirving เล่นเกมรับเป็นหน่วยสนับสนุน12คะแนนแล้วก็มี4 assist แกฟฟอร์ด9คะแนน PJ วอชิงตัน10คะแนนเดริกโจนส์19คะแนนเดริกไรรี่11คะแนนก็ยังอยู่ในฟอร์มที่สวยๆนะส่วนฝั่ง OKC เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยน่าผิดหวังไม่ว่าจะเป็นไอเซโจที่ได้มีโอกาสลงเล่นได้6คะแนน shaigilgeous อเล็กซานเดอร์มาตรฐานดี30คะแนน Chet Holmgren Chet เนี่ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเขามักจะมาเอาตอน quarter ที่4 quarter ที่4เนี่ยได้4แต้ม5แต้มแต่ระหว่างเกมเนี่ยดี quarter แรก quarter 2 quarter 3ยังหล่นผมมองว่าถ้าตรงนี้ปรับซะหน่อยมี quarter ละ 5-6 แต้ม 5-6 แต้มเนี่ยอนาคตจะสวยกว่านี้ปีนี้ปีแรกให้อภัยกันได้ jalenwilliams วันนี้ก็หล่นลงไปมี12คะแนนลูเกนดอสก็12คะแนนเช่นกันก็สถานการณ์หลังพิงฝานะครับแล้วก็การแก้เกมทางแท็กติกเนี่ยมันไปอยู่ทาง Dallas Mavericks ซะเยอะแล้วผมมองว่าตัวผู้เล่นในมือของ OKC เนี่ยยังเหนื่อยที่จะแก้เกมกลับมาเกมหน้าบ้านดัลลัสโอกาสสูงมากที่ดัลลัสจะปิดเกม6ได้นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย